อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็เรียนพี่น้องมุสลิมให้ได้รับทราบว่าบริษัทยาคูลท์ ประเทศไทยนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะครับ ได้แจ้ง การยกเลิกการใช้เครื่องหมายรับรองฮาลาลนะครับเรียบร้อยแล้วณขณะนี้ เหตุสาเหตุที่เราทราบ จากทางบริษัทว่าคือเงื่อนไขของฮาลาลเนี่ย คือส่วนผสมหรือวัตถุดิบทุกรายการจะต้องฮาลาลถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลามนี่ถือว่าเป็นเงื่อนไข นะของของการขอใช้เครื่องหมายรับรองฮาลาลเมื่อเป็นเช่นนี้ทางบริษัทยาคูลท์ของประเทศไทยนะครับที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเหตุผลการขอยกเลิกเนี่ยเนื่องจากว่า เกรงว่าวัตถุดิบ บางรายการเนี่ย อาจจะไม่ฮาลาล ที่ตามหลักการศาสนาอิสลามแต่ทางบริษัทยาคูลท์จึงพิจารณาแล้วเห็นว่าเขาจึงขอยกเลิกการใช้เครื่องหมายรับรองฮาลาลนะครับครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าห้าห้าเรื่อยไปนะครับก็เรียนให้พี่น้องมุสลิมได้รับทราบนะครับ